มายังวะ มาแล้วนะคอนโดเออ เออเออ เราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรให้อะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรดีมาแล้วหลังจากหายไปนานเนาะ ไม่หรอกมาแล้วเฉย ไอโมดูไลฟ์กูดิ เปิดเปิดเปิด อ่า ถ้ามีดีเลยก็โทษทีแล้วกัน กูเปิดสี่แอปอะ ดีเขาไม่ระเบิด เขาไม่ระเบิดระเบิด จริงๆเห็นมันเลื่อนมากเลยนะเว้ย อะไรเนี่ยอันนี้กำลังเรียนเรียนเพิ่งเรียนให้เสร็จ พาคนดูไปเรียนแบบนี้ต่อ ทาคาราโอเกะ ไม่เอาไม่ล้อ
แต่ไรปิงอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหแต่ปวดขา
ปิงช่างมัน ออกดีกว่าไอ้เหี้ยแบบนี้เสียงเพลงดังจัด ไม่ได้ยินเสียงกูเลยมั้ง นั่นแบบไหนดีวะคอนโด เออ โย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  จุดพักใจเพิ่งโดนเตะออกมาไม่ได้จุดพักใจแบบกาก ไอโม
ว่า
คนไทยแม่งชอบเลี้ยงกันใช่ไหมนั้นต้องหาเซิร์ฟคนไทยเว้ย ถ้าเล่นแบบพวกเปิดเมืองเปิดไหมอยากเจอเลี้ยนต้องเซิร์ฟคนไทย ผมแนะนำอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เจอแน่นอน เออไม่เช้ากูตื่นมากูใช้มือเปิดคอมอ่ะโอ้โหฉลาดจัดอะโม
ติดใช้ตีนเปิดอ่
ปิดเพลงเออแบบนี้ปิดเพลงได้เจ๋งแจ๋วไหนอ่ะสร้างเซิร์ฟไงเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพลงไม่สนใส่หัวข้อเนี่ยเหรอหัวข้อหัวข้อโนวะติ๊กมาอ่ะอื่นๆเนี่ยเอามาเลยไอ้มันจะมีใครเข้ามาเปล่าวะเปิดไมค์ไงอ่ะนี่เหรออ๋อเปิดกล้องได้ไหมอ่ะอยากเฟี้ยวอ่ะอ่านี่ไม่ใช่มีห้องอื่นไหมอ่ะไม่มีเหรอแช่ในเยี่ยมว่าเป็นของกูของกูหมดเลยเซิร์ฟต่างประเทศดีกว่าอเมริกาอเมริกาหกสิบเซิร์ฟเลยเหรอเฮ้ยของดีของหวานเอาเขาเริ่มเซิร์ฟนี้อ่ะ <laughs> ไอ้โมกูคุยภาษาอังกฤษไม่เป็นว่ะอเมริกากับประเทศอังกฤษมันเหมือนกันเหรอวะมันไม่เหมือนนี่ใช่ปะการภาษาเขาอะ
มันมันก็คล้ายๆความจริงมันก็แทบจะเหมือนเลยแต่ว่าต่างกันนิดนึง
ตรงไหนวะความเร็วในการพูดเหรอ
มีมีไม่กี่คำที่เขาพูดใช้คนละคำกัน
ฮัลโหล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 เฮ้ยโอ้ยเสียงเสียงดังเสียงดังเจ้าของห้องเป็นไฮโชว์สปีดอะเอ้ยไฮ โชว์สปีด
You pass to the next round. Um, yeah.
โอ้แม่งให้ยกมือไอ้เหี้ย
Ghost, we have uh one more.
โอ้ไม่เอาอันนี้อยากคุยแบบ
Um, Toes is next.
ไปเซิร์ฟอื่นเออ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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปดีกว่าโมรู้สึกว่าไม่ได้ลงมานานละไอ้เหี้ย
This guy kept going. I banned him. Then he went back to me.
Guys,
He begged to me to, to join back.
guys, we have
But that's nothing to do with me.
I gave him another chance.
wait for
In a Discord call. In a Discord call.
I'm only man.
Oh.
Nah, man.
What what what
Nah, man.
เฮ้ยเอากูอยู่ไหน
You
อะ
In a Discord call.
You still have to
That has nothing to
Hola.
verse. Get back to the topic.
Hola.
What the hell
Ah.
กูอยู่ไหน
Hola.
กูมองไม่เห็นไอ้อันเดิมไม่ได้ไอ้เหี้ยแบบกากเออ สักสามสี่ทุ่มลงไลฟ์ไหมเอาไหมโมหรือเอายาวเลยดีกว่าโม
ว่า
คอมที่เราจัดสเปค มันดีแล้วใช่ไหมเพื่อนนายคิดถูกแล้วใช่ไหม
จะดีกว่านี้ ก็ต้องเพิ่มงบเลยครับ
เพิ่มการ์ดจออ่ะก็ดีแล้วเขาเขาบอกเขาไม่แนะนำ อาร์ ที เอ็กซ์ เว้ยคนที่กูถาม หรือว่าเขาแนะนำอะไร แนะนำอย่างอื่นอะไรแนะนำเขาด้วยแนะนำการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ อาร์ เอ็กซ์ คนโด
ถามใครเนี่ย
ไม่รู้อะรุ่นพี่ในดิส มาไอ้เหี้ย ฮัลโหลโอ้โหโอ้โหโอ้โห เปิดกล้องอ่ะเปิดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ย
Yo, what's going on here? Yo, yo.
เออ
Guys, this is only for kids. Some fifty kids coming, barely.
<laughs> กูขึ้นไลฟ์อยู่
Thousand kids.
เอ้ยเพลงไม่ติดว่ะคอนโด เฮ้ย ฝรั่งปวดหู โอ้โหย ฝรั่งปวดหู ออกเข้าใหม่ ไอ้กูใช้ demo อ่ะ ทิ้งลิงก์โหลดไม่ได้นะบอกเลย ไอ้เฮีย YouTube ไม่อนุญาตให้กูทิ้งลิงก์โหลด ทิ้งลิงก์ไอ้เนี่ยไอ้โม ลิงก์ของ ลิงก์นอกอ่ะเออเขาไม่ให้กูทิ้ง
จริงๆเนาะโอ้โหธนกิจมันจะโทรมาทำไมวะ
มันมันจะชวนไอ้วาไอ้เหี้ยโทรไอ้วามันโทรหาไม่ติด มึงบอกไอ้วาให้โทรหามันดิ
อื
มันใครใครใครเขาโทรหานาวามันโทรไม่ติดเว้ยมันจะขึ้นตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เหมือนแม่งไม่มีเน็ตอะ
มึงต้องไปดู เปิดโหมดห้ามรบกวนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หมัวจัด เน็ตมึงอะ เป็นที่เน็ตเว้ยมันดังติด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 อะ
ไม่เป็นที่เครื่องของกูแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
ของ
โทรมาขึ้นเลยกดรับได้เลย
ของมึงเครื่องใหม่เปล่า
ก็นั่นแหละถึงกูบอกเป็นที่เครื่อง
เล่นแบบไหนดีวะไอ้เหี้ย อยากอยากเลี้ยงอะ Terrorist Teachers หาเพื่อนคุยหาทะเลด้วย อืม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  อีสัตว์กูเล่นตั้งแคมป์ก็ได้ ไอโมเสียงดังโม
อ๋อ
อืม มันห้ามว่าเล่นว่าว่า เล่นเบาๆหน่อย เอบอ่ะ ใส่หูฟังข้างเดียวพอขนาดเปิดเทปขนาดขนาดกูเปิดเพลงยังไงอะหูฟังยังสั่นอะ ถ้ากูเปิดก็ให้คนดูดูได้ผมเปิดให้ดูให้แล้วนะ แล้วไมค์กูไม่มาวะ โอ้ยอ๋อเอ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 อ เอาไอ้เหี้ยไมค์หายไปไหนอะ อีสัตว์แมปกาก เออ เตอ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  เฮ้ยอยากเล่นว่ะการควบคุมด้วยเสียงอ่ะอยากเล่นอยากเล่นแต่ไม่มีใครเล่นด้วย รหัสหลักเออไอโมรหัสมึงโดนแบนอ่ะ
อะไร อะไร
โดนแบนถาโดนแบนถาโดนแบนอ่ะโดนแบนรหัสหนึ่งวันวัน ประมาณโดนแบนอ่ะโดนแบนรหัสหนึ่งวันวัน ประมาณวันพรุ่งนี้แปดโมงไปเปิดรหัสใหม่ก่อน
ไปทำอะไรให้โดนแบนนะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เฮียกู มันบอกว่ากูกลั่นแกล้งกลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งใครอ่ะยังไม่ทันได้กลั่นแกล้งใครเลย อยู่เฉยๆของเรา เราเด็กดีอะ บางแสนไม่มีใครเล่นแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เด็กสร้างเหรอ เฮ้ย เด็กสร้าง
มันเท่าไหร่นะ
กูเปิดสี่แอปอะ
เท่าไหร่
ไอ้มากูเปิดสี่แอปอะโอ้ยเฮียยังลื่นอยู่ลื่นก็เฮียแล้วปรับกราฟิกก่อน ปรับเป็นหนึ่งเลย อุ้ย อุ้ย มันยิงกันอย่ายิงกู อุ้ยเออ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 
เอาเลยเหรอ
อย่ายิงกันอย่ายิงกู โอ้ย แม่งเถื่อน
น่าเก็บปากสีว่ะ
แถวนี้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ บอกเลย โทรศัพท์มันปรับกราฟิกได้เหมือนในคอมแล้วนะโมรู้ยัง ในระวังอะไอ้หน้าเหี้ย แม่งมีให้เลือกกราฟิกด้วย on หรือ off วะ on แปลว่าปิดใช่ปะปิดหรือเปิดแล้ว เอ้าไอเด็กไอเอาไอเฮี้ยนที่ไหนยิงกูตายอ่ะ เทพลีลา <laughs> ปทุมคงคาเทพลีลา เทพเสียงเด็กบ้าน ไปไหนดีอ่ะ เออไปปทุมก็ได้เอา โอ้โห
ไม่น่ามี Play Store
เกมอะไรหมอ